กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนอื่นนะคะพี่น้องจ๋าเราจะมาสรุปแนวทางนะคะฮานอยชุดหนึ่งเม็ดเดียวของวันที่เจ็ดก่อนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะคะ บางทีบางท่านนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าวันไหนเป็นวันไหนนะคะ ดูตรงหัวมุมนะคะ ดูวันที่ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางฮานอยชุดหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่เจ็ดนะคะ ส่วนสายวิ่งก็จะมี ห้า สอง สาม เก้า นะคะ แนวทางเข้านะคะนอยพิเศษนะคะ แปดสาม นะคะ แปดสาม ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋าตัววิ่งมานะคะ สาม ส่วนล่างนะคะ ศูนย์เก้า นะคะ หลุดนะคะ ตัววิ่งมานะคะ เก้า ส่วนนอยปกตินะคะ สามสี่ นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งสามมานะคะ พี่น้องจ๋าส่วนล่างนะคะ เจ็ดเจ็ด มานะคะ มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ เจ็ดเจ็ด ส่วนนอย วี ไอ พี นะคะ ห้าสอง นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ในตารางมานะคะ พี่น้องจ๋า ห้าสอง นะคะ ถ้าใครจับคู่เป็นนะคะ พี่น้องก็มาอยู่นะคะ ส่วนล่าง ห้าเก้า นะคะ ก็หลุดนะคะ ในตารางมานะคะ ห้าเก้าในตารางนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าใครจับคู่เป็นนะคะ ก็เข้ามาเหมือนกันนะคะ ชุดตัววิ่งนะคะ สายวิ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่ แปด เดือนแปดนะคะ ปีหกสิบสี่นะคะ แนวทางฮานอยชุดหนึ่งนะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียว วันนี้นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่หนึ่งนะคะ บ่แม่นว่าเด่นหนึ่งแล้วมาแปดเด้พี่น้องเนาะ ส่วนวิ่งนะคะ ตารางกำลังวิ่งนะคะ ตารางกำลังวันวสันตารางกำลังวิ่ง วันนี้นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่นะคะ สอง แปด หก สามนะคะ สายวิ่งนะคะ เรามารูดหนึ่งกันเลยจ้าก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมีแปดหนึ่งนะคะ ห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดนะคะแล้วก็จะเป็น หนึ่งสี่นะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าเดี๋ยวจะขยายให้ดูใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า